สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็ <coughs> ไม่รู้ว่าเสียงเป็นไงบ้างนะครับ พอดี <laughs> วันนี้ทั้งวันเลยนะครับ หลับนะครับ เพิ่งจะตื่นนะครับนี่นะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับ มาบันทึกคลิปก็ทุ่ม กว่าๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรีบแกะอันนี้ก่อนนะครับ นี่พี่เขาส่งมาขายนะครับ เป็นเหรียญ สิบ บาทนะครับ ส่งมาจากจังหวัดเดี๋ยวผมขอดูก่อน <coughs> กรุงเทพนะครับ ส่งมาจากกรุงเทพนะครับ ก็ SaranromCoinChannel YouTube นะครับ รับซื้อเหรียญนะครับ เน้นรับซื้อเหรียญตามรายการนะครับ ที่ผมทำคลิปนะครับ รายการเหรียญที่รับซื้อ ผมไม่ได้รับซื้อทุกเหรียญที่เพื่อนๆแต่ละคนมีนะครับ ผมรับซื้อตามรายการของช่องผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ แล้วก็ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี เลยนะครับ ก็ มีเหรียญที่ตามรายการที่ผมรับซื้อก็ส่งรูปมาได้นะครับ ตามไลน์ที่ผมแจ้งไว้นะครับ ผมจะทยอยตอบกลับทุกท่านนะครับ ช่วงดึกๆนะครับ หรือว่าช่วงเวลาว่างนะครับ ไม่ได้ตอบกลับทันทีเลยที่ท่านส่ง ส่งรูปเหรียญมา หนึ่งชั่วโมง ห้านาที สิบนาที ผมไม่ได้ตอบเลยนะครับ คือจะมีช่วงเวลาตอบอยู่นะครับ เพื่อนๆก็อดใจรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับว่าส่งเหรียญอะไรมาขายนะครับ อ่า นี่นะครับก็ใส่ซองมา โอ้ ใส่กระเป๋ามาเลยนะครับ เห็นไหมครับ หลากหลายการส่งเหรียญมานะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ ก็มาดูกันนะครับ อ่า เดี๋ยวขอแกะนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ถ้าคิดว่าคุ้มก็ส่งมาขายได้เลยนะครับ ผมได้หมดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทยของคุณพี่ท่านนี้นะครับ นี่นะครับ แค่สี่เหรียญก็ส่งมาขายได้นะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่เพื่อนๆพบเจอในระบบหมุนเวียน พบเจอด้วยตัวเองนะครับ มัน เจอเจอเองอ่ะไม่มีคำว่าขาดทุนอยู่แล้วนะครับ สี่สิบบาทนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญ เหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ ปีสี่หนึ่ง หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญ นี่นะครับ สี่เหรียญนะครับ แค่นี้ครับ ส่งมาแค่นี้ สี่สิบบาท ส่งมา สี่สิบบาทนะครับ ก็ได้รับเงินไปหลายร้อยนะครับ ลองดูนะครับ เพื่อนๆ ลองสังเกตดูเหรียญที่ พบเจอเหรียญที่ผ่านมือมานะครับ เหมือนคุณพี่ท่านเนี้ยส่งมาจากกรุงเทพนะครับ ผมก็ได้แจ้งพี่เขาไปนะครับว่า เก็บอีกสักนิดไหม หรือว่าจะส่งมาขายเลย คือผมได้หมดนะครับ อยู่ที่ พี่คิดว่าคุ้มค่าไหมที่จะส่งมานะครับเนี่ยส่งมาสี่เหรียญก็โอเคผมก็รับได้นะครับอันนี้ผมก็ ช่วยค่าส่งไปสามสิบบาทนะครับมันก็แบบยังไงอะ ถ้าเยอะกว่านี้ผมก็อาจจะช่วยค่าส่งได้ห้าสิบบาทนะครับเพราะว่าคำนวณดูแล้วผมก็ได้กำไรไม่เยอะนะครับ ก็ช่วยซื้อนะครับเนี่ย ราคารับซื้อนะครับแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยบาทนะครับราคาตามสภาพเหรียญนะครับ นี่นะครับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบบาทนะครับเพิ่มเป็นเงินหลักร้อยให้ท่านได้นะครับ อันนี้แค่สี่เหรียญนะครับถ้ามีเยอะๆ จะคุ้มค่ามากกว่านี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับขอพูดถึงความคุ้มค่านิดนึงนะครับ ความคุ้มค่าของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับหลายๆท่านอาจจะมองว่าสี่เหรียญส่งมาขายทำไมนะครับอันนี้ก็คือในมุมมองของ ของของคนส่วนหนึ่งนะครับว่าสี่เหรียญส่งมาขายทำไมนะครับแต่มุมมองของพี่เขา ถ้าพี่เขาเจอมาเขาเขาสี่สิบบาทเนี่ย เนี่ยเขาเจอมาสี่สิบบาทต้นทุนเขาสี่สิบบาทเขาส่งมาขายหลักร้อยอันนี้ก็คือมุมมองของพี่เขานะครับคือแบบเหมือน เราอย่าเอาตัวเองไปไปไปคิดแทนคนอื่นนะครับเราต้อง เคารพในการตัดสินใจของคนอื่นนะครับเหมือนพี่ท่านเนี่ยคือผมก็บอกพี่ว่าเก็บไว้อีกนิดนึงไหมพี่เขาบอก อ่าส่งมาขายเลยนะครับผมโอเคผมไม่ซีเรียสนะครับผมรับซื้อคือผมซื้ออยู่แล้วมากน้อยผมซื้ออยู่แล้วนะครับแต่ว่าการช่วยค่าจัดส่งเหมือนกับถ้าส่งมาเยอะกว่านี้ผมมีกำไรเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงผมก็ช่วยค่าจัดส่งได้ห้าสิบบาทอันนี้ผมก็ช่วยประมาณสามสิบบาทนะครับก็คือที่ตกลงกันไว้ก็ผมไม่ได้บังคับหรือไม่ได้แบบ เคี่ยวลากดินที่ว่าต้องซื้อให้ได้นะครับผมก็สอบถามถึงความสมัครใจในการซื้อด้วยนะครับมุมมองความคุ้มค่าของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ พี่เขาคิดว่าคุ้มค่านะครับเขาพอใจก็ส่งมาขายอันนี้ก็คือจบนะครับผมก็ยินดีรับซื้อนี่นะครับก็เป็นอยากจะพูดถึงมุมมองของการขายในแต่ละของแต่ละคนด้วยนะครับเราแบบ มันยืนอยู่คนละจุดอะเราอย่าเอาตัวเองตัวเราเองเป็นที่ตั้งไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับว่า แค่เนี้ยสี่สิบส่งมาขายเองแค่สี่สิบก็ส่งมาขายแล้วเอ๊ะ ไม่เก็บให้เยอะกว่านี้อันนี้คือแบบ มันมันมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการส่งมาขายอยู่ที่มุมมองแล้วก็ ความคุ้มค่าของแต่ละคนนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับอยากให้เคารพในการตัดสินใจของคนอื่นด้วยนะครับนี่นะครับสี่สิบบาท นะครับก็รับเงินไปหลายร้อยนะครับตัวนี้ รับซื้อนะครับเหรียญละแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยบาทตามสภาพนะครับย้ำว่ารับซื้อตามสภาพนะครับตัวนี้เหรียญสิบบาทนะครับหรือว่าใครจะเก็บไว้ก่อนก็ได้ เก็บไว้ให้ได้เยอะๆหรือว่าถ้าคิดว่าราคาที่ผมรับซื้อมันยังไม่ยังยังน้อยเกินไปเอ้ยสลานลมซื้อถูกจัง เก็บไว้ก่อนดีกว่านะครับ อันนั้นก็คือเป็นเป็นมุมมองของท่านนะครับ ก็เป็นอยู่ที่มุมมองแล้วก็ความคุ้มค่านะครับ ก็เก็บรอราคาก็ได้นะครับ อาจจะขึ้นถึงร้อยรับซื้อร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันวันนี้ นี่นะครับ คือของจริง คือตอนนี้นะครับ อยู่ที่ความคุ้มค่า ความพอใจของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญสิบบาท อีกชนิดหนึ่งอีกปีพศหนึ่งนะครับ ที่รับซื้อตัวนี้พบเจอกันเยอะนะครับ บางครั้งก็มีส่งมาขาย สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญ สามสิบ เหรียญก็มีนะครับ เดือนนี้ส่งมา สามสิบสอง เหรียญเยอะสุดนะครับ ที่ส่งมาขายนะครับ แล้วก็เล็กๆน้อยๆ สองเหรียญ สามเหรียญ ก็คือมีคะกับรายการอื่นๆนะครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องเหรียญสิบแล้ว ก็ ยังมีอีกหลายๆพศนะครับ ที่ผมรับซื้อนะครับ อันนี้คือส่งปี สี่หนึ่ง มาขาย ก็เลยรีวิว แล้วก็พูดเจาะจงถึงเรื่องปี สี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ อีกปีพศหนึ่งที่ผม ต้องการซื้อนะครับ ก็คือปี สามหนึ่ง นี่นะครับ ตัวหลักเลยตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครมีก็ส่งรูปมาสอบถามราคากันได้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ แปดร้อย เก้าร้อย นะครับ หนึ่งพัน บาท แล้วแต่สภาพนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ถ้าสภาพนี้ก็ซื้อที่ เก้าร้อย นะครับ อันนี้ปี ปี สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็นี่ พระเอกของคลิปนี้นะครับ ก็คือ ส่งมาขายจากกรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะครับ ราคาไม่สูงมากนะครับ ไม่ใช่ผมไม่ได้ทำคลิปรับซื้อเหรียญหลักหมื่นหลักแสนนะครับ ผมทำคลิปหลักรับซื้อเหรียญหลักสิบหลักร้อยนะครับ เหรียญที่ทุกคนมีโอกาสพบเจอกันได้จริงๆในชีวิตประจำวันนะครับ เพราะว่าเหรียญพวกนี้ผลิตมาใช้หมุนเวียนนะครับ ไม่ได้เป็นเหรียญในตำงานตำนานนะครับ ท่านไม่ต้องมีสมบัติเก่าเหรียญเก่า ที่จะเอามาขายนะครับ ท่านอาศัยแค่ความรู้ที่ท่านมีแล้วก็ทักษะการสังเกตแค่นั้นท่านก็สามารถหาเหรียญพวกนี้มาขายได้นะครับ อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ กับเหรียญ สิบ บาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ คุณพี่ท่านนี้จากกรุงเทพนะครับ ส่งเหรียญมาขายให้ผมนะครับ ก็ขอขอบคุณ คุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ส่งเหรียญมาขายนะครับ เนี่ยครับ รายการเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่งมาบ่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็มีเงินเก็บเยอะนะครับ ดีกว่า หวังกับเหรียญหลักแสนที่มันไม่มีอยู่จริงนะครับ เพื่อนๆไปหวังกับตัวนั้นมากกว่านะครับ แล้วก็ มองข้ามเหรียญหลักสิบหลักร้อยพวกนี้ไปนะครับ ซึ่งเหรียญพวกนี้มันคือของจริง มันจับต้องได้ มันพบเจอจริงนะครับ ก็เป็นข้อคิดแล้วกันนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองคิดพิจารณากันดูนะครับว่าอ่า นี่นะครับ ความหวัง บนความเป็นจริงกับความหวังที่แบบลมๆแล้งๆนะครับ เพื่อนๆจะหวังในสิ่งไหนนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยของจริงนะครับ ผมทำคลิปจริงๆ ซื้อจริงๆนะครับ ราคาอาจไม่สูงมาก แต่ก็คือ มันคือความจริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ